แต่ปัญหาที่ยังแก้ไม่จบยิ่งสาวยิ่งเจอก็คือคดีทุนจีนสีเทานะครับล่าสุดวันนี้ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้แถลงการจับกุมเจ้าหน้าที่ถึงสิบห้านายมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและ ดี เอส ไอ ที่ไปเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าการจับกุมครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากพบว่ามีชาวจีนหลายคนเข้าออกบ้านพักอดีตกงสุลนาอูรูประจำประเทศไทยจึงนำหมายศาลเข้าตรวจค้นพบชาวจีนสิบเอ็ดคนที่มีชื่ออยู่ในบัญชีแดงและพบเงินสดกว่าแปดล้านบาทนะครับพบว่าบ้านหลังนี้เป็นแหล่งทำวีซ่าปลอมให้กับชาวจีนแต่ชุดจับกุมกลับรายงานว่าเจอคนจีนผู้ก่อเหตุเพียงคนเดียวเงินสดอีกแค่สองล้านห้าแสนบาทแล้วเรื่องมาแดงขึ้นครับเพราะว่าล่ามภาษาจีนหนึ่งในผู้ต้องสงสัยได้พยายามหนีออกนอกประเทศแต่ว่าถูกจับกุมตัวได้ก่อนจะยอมรับสารภาพว่ามีตำรวจสมคบคิดกับล่ามชาวจีนยักยอกเงินของกลางไปห้าล้านห้าแสนบาทพร้อมกับเจรจาเรียกรับผลประโยชน์เพิ่มสี่ล้านบาทแลกกับการปล่อยตัวผู้ต้องสงสัยสิบเอ็ดรายและจะทำลายภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยแต่ว่าภายหลังเจ้าหน้าที่สามารถกู้ภาพกลับมาได้ สอบสวนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่รัฐทั้งสิบห้านายให้การปฏิเสธแต่ว่าหลังจากนี้จะทำการสอบสวนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหากพบใครกระทำผิดก็จะต้องให้ออกจากราชการทันทีครับ